สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชม ใส่บาตรตอนเช้าค่ะ หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งค่ะ ใส่บาตร เริ่มแปลงสิบห้าค่ำค่ะ ที่วัดเจดีย์ หนองผาค่ะ ไปชมด้วยกันค่ะ น้อยไม่ลง
เอาเงินรองกันเนาะ
เขามันร้องกัน
นี่เป็นเอาเงินทองกัน
เอาเหรอคะ
นี่นะไม่มีนี่
ถ้าเราตั้งใจมาใส่บาตรยังไงก็ได้บุญค่ะ โอ้ได้เยอะมากเลยค่ะ ลูกน้อยก็อยู่ข้างหลังด้วยค่ะ ลูกน้อยก็อยากมาใส่บาตรด้วยค่ะ จะได้บุญเหมือนกันค่ะ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าค่ะ ค้าขายดีทำงานก็มีคนรัก คนเอ็นดูค่ะ คุณแม่เป็นคนถ่ายให้ค่ะ คลิปก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ คนก็มาเยอะมากเลยค่ะ วันนี้มาใส่บาตรค่ะ พระก็มีสามร้อยรูปค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ
ใส่มากินปิ่นโตนี่เป็นแถว
เด็กๆชอบมากที่สุดก็คือกองมองค่ะ มาวัดทีใดก็ต้องมาที่นี่ค่ะ ก่อนกลับก็มารับ ประทานข้าวเส้นน้ำเงี้ยวค่ะ
หวานเนาะหวานเนาะ
เจค่ะ
มาครับตาลข้าวเส้นหวานเนาะ
พี่ๆเขาบอกว่าน้ำเจอร่อยค่ะ
หวานหวาน
คลิปนี้จะขอลาไปก่อนค่ะ